ทริปการเดินทางไปเที่ยวเขาใหญ่แบบ one day trip ของออยกับหัวฟูวันนี้ เราออกเดินทางกันตั้งแต่ตี 5เลย เพราะว่าวันนี้ออยตั้งใจว่าอยากจะไปดูหมอกที่เขาใหญ่ แต่ว่าวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปเห็นหรือเปล่า พอเข้ามาถึงที่เขาใหญ่แล้ววันนี้ดูท่าว่าจะไม่เห็นหมอกแน่ๆ เพราะว่าอากาศดีเกิน แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราไปกินข้าวไข่เจียวกันที่ผาตอมใจ เป็นการกินข้าวพร้อมกับการดูวิวที่ฟินสุดๆไปเลยทุกคน เป็นเมนูที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ที่ผาตอมใจนอกจากจะมีร้านข้าวไข่เจียวแล้วยังมีร้านกาแฟร้านน้ำแล้วก็ร้านอื่นๆอีก แต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ใครอยากดูว่ามีร้านไหนบ้างก็ตามไปดูที่ผาตอมใจได้เลย ส่วนออยกับไอฟูวันนี้ก็ได้กินข้าวไข่เจียวสมใจแล้ว หลังจากที่เรามาเที่ยวเขาใหญ่หลายครั้ง แต่ก็ยังไม่ได้กินเลยสักที ก่อนจะกลับกรุงเทพเดี๋ยวเราแวะไปเล่นน้ำที่น้ำตกมวกเหล็กกันก่อน ใครอยากดูคลิปเต็มก็ตามไปดูได้ที่ช่องแดงนะทุกคน วันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย